สวัสดีครับ ตายายสายลุยพี่น้อง ดักกุ้งคือเก่าครับมือนี่มาเบิ่งเด้อมันสิมานบ่พี่น้อง
ปาด อู้ วันนี้คือหมานแท้
โอ้ มีหมานกว่านี้อีกแต่ว่าเดี๋ยว
มีหมานคนนี้อีก
มีหมานกว่านี้อีก
ดูดูพี่น้อง เรามาลุ้นด้วยกันเด้อจ้ะ ปาด ว้าว ดูดู
น้ำน้ำมันมั่วมันเลย
อืม แม่วันนี้โอ้ยกุ้งมันเลย
บดินบดิน บดิน
ไม่ดิ้นเลย อืมอืม
นี่พี่น้อง ของดักเหลืออยู่สิบอันเองพี่น้อง ลวดขาดเบิดมีเวลาซ่อม
นี่มาดูกันอันนี้
มาลุ้นมาลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้อง
อันนี้ ไม่มันเท่าไรดอก นี่ โอ
โอ้มันมันมีมันมีท่อนบ้นเด้อ
ย อันนี้ท่อนไหนคือสดๆนี่
ท่อนบนหกอัน ท่อนล่างห้าอัน
เออนี่
ไม้เหล็กไม้สอง
ไม้เหล็กก็ไม้สองมันต่างกันพี่น้อง อีอันนี้นกน้ำมืด นี่อีอันนี้ยังอยู่โอ้ย อีอันนี้ยังอยู่ด้วยจ้ะ อีกอันนึง อืม
กุ้งเต้นของแท้
อันนี้เต้นอยู่จ้านี่พอได้เต้นถ้าเขาอยู่นี่
<laughs>
พอได้เต้นถ้าเขา เออ
คนละไม้คนละไม้
ต้นไม้เลยพี่น้อง
นี่ไม้น้ำลึก
อืม ไหลน้ำลึก เหลือมีกี่อันแล้วพี่น้อง
มันมีเวลาซ่อม
หักเมิดมีเวลาซ่อมเลยช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้จนแท้ๆจนงานด่า จนช่วยงานเขาอีก นี่ สุดๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันก็รอเก็บผงออก นี่ไม่ค่อยมีปลาซิวเลยเนาะ เก็บผงเศษผงเศษอะไรที่อยู่ในนี่เราก็เก็บออกเนาะ บางครั้งก็จะมีหอยติดมาด้วยจ้ะ ติดหอยมี ปลาหน่อยเนาะเราก็แยกออก อาหารเป็นปุ่มพี่น้อง เฮ้ยควาย พี่น้องหอย หอยจูบนี่บันยมุนอยากหอยจูบด้วยนี่ ตัวตัวใหญ่ๆเลย
นี่นี่นี่
ตัว อกอกอ้วน
มันมีหอยเชอรี่ปนด้วยเนาะมื้อนี้
ๆไม่มีเลย สะสะเลยวันนี้ ชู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  ว้าวอันนี้มีห้าตัว <laughs> ห้าตัวเลยพี่น้องเอ๋ย
นี่ไม้น้ำลึก
อันนี้ไม้น้ำลึกอ่าลองไม้น้ำลึกดูเนาะ ว่ามันจะมันไหม
แต่มีตัวกระโดดกระเต้นอยู่
ก็พอได้แต่กุ้งสดๆอยู่ไม้น้ำลึก
อืมเขาหน่อยแต่ว่าดูตัวกุ้งแต่ละพี่น้อง
อืม
นี่
เข้าหน่อยแต่ว่าตัวกุ้งตัวใหญ่ๆเลย
มีแต่ตัวงาม
อืม
นี่
ตัว กุ้งมีแต่ตัวงามๆ ทั้งดำทั้งเขียวเลย
เอาจ้ะ
นี่
พอได้เต้นอยู่พอได้ย่างโกมโกมอยู่
<laughs> ย่างกลุ่มๆนี่ตัวนี้ <laughs> เดินเกมกามเกมกามเลย พอได้โคโยตี้ก็เขาอยู่เนาะ
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
นี่อันสุดท้ายแล้วจ้า นี่เนาะมีอยู่แค่ สิบอันเองหรือเปล่าพี่น้อง
บ่ค่อยมานปานใดดอก
นี่เด้อเด้อแต่ก็พอได้อยู่
พี่น้อง
ได้อยู่ดอกจะครึ่งกิโลพี่น้องเอ้ย วันนี้ ตายายสายลุย
อ่าวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับเด้อวันนี้สวัสดีครับ